ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม ต้องตัวนี้เลย มาค่ะ วันนี้นะคะ อิ๋วมาจัดโปรลดราคาเจ้าตัวนี้เลยค่ะ จากปกติราคา 1,499 บาท วันนี้นะคะ ลดเหลือ 1,299 บาทเท่านั้นค่ะ
โดน
ชุดนี้นะคะ อิ๋วจะให้กำคอไม้ประดู่ท้ายสวยๆแบบนี้เลย พร้อมกับรางมะเฟืองยาว 120 เซนนะคะ และไกสแตนเลสแบบมีเซฟ พร้อมกับปีกเหล็ก 40 เซน ส่วนของแถมที่อิ๋วจะให้ไปนะคะ จะเป็นท่อ 1 ยาง 1 ลูกดอก 2 นะคะ ครบชุดพร้อมใช้งานเลยค่ะ หากพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ สามารถทักแชทหาอิ๋วพิมพ์สนใจใต้คอมเมนต์หรือโทรมาที่เบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ